เขาเขียนไว้ดีนะคือเขาบอกว่ามีสี่เรื่องนะฮะที่คนโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจต้องคำนึงถึงนะฮะเราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาด้วยนะฮะหนึ่งก็คือเข้าใจธรรมชาติของความไม่แน่นอน เพื่อคาดการณ์ล่วงหน้าแปลว่าเราต้องมีการคิดนิดนึงว่าอนาคตเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่ ที่มันจะเกิดขึ้นได้อีกนะครับเช่นยกตัวอย่างนะครับตอนนี้หลายคนก็ เริ่มลืมๆไปแล้วแต่ว่าจริงๆอะ supply chain disruption ที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บตัวกันไปเยอะมากใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นในอนาคต supply chain disruption นะฮะซึ่งมีโอกาสมากที่เกิดขึ้นอีกในอนาคตเนี่ยเราจะ มีแผนในการรับมืออย่างไรนะครับกรณีของเอ่อสมมุติว่าเกิดสงครามขึ้นในพื้นที่เปราะบางจุดอื่นของโลกอีกเนี่ยเราจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างอันที่สองเนี่ยผมว่าสำคัญมากอีกเหมือนเช่นกันนะครับคือต้องออกแบบการดำเนินธุรกิจให้กระทัดรัดและยืดหยุ่นนะฮะคือมี resilience สูงอะ แล้วผมชอบคำว่ากระทัดรัดคือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไซส์ไหนก็ตามเนี่ยกระบวนการที่ไม่จำเป็นระบบที่ไม่จำเป็นเนี่ยนะฮะต้อง lean อ่ะคือต้อง lean ให้หมดเลยนะฮะแล้วก็ต้องลดต้นทุนเพิ่มอะไรอะไรที่มันไม่ work ก็ต้องจัดการและมีความยืดหยุ่นในการโยกย้ายทรัพยากรด้วยเช่นมันเคยอยู่กับหน่วยงานนี้นะฮะคือพูดง่ายๆคือต้องไม่ไซโลเพราะว่าไซโลเนี่ยจะไม่รอดเอาเคยอยู่กับหน่วยงานนี้ โยกไปอยู่หน่วยงานนี้เดี๋ยวไปหน่วยงานนั้นนะฮะแล้วก็ทีม cross function ก็ต้องสามารถทำงานได้ด้วยกันได้ดีด้วยนะครับนี่คืออันที่สองข้อนี้ผมว่าสำคัญจริงๆการออกแบบองค์กรในอนาคตต้องยืดหยุ่นข้อที่สามคือมีความสามารถในการบริหารความเสี่ยง นะฮะแล้วก็ลดการดำเนินงานที่เปิดรับความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์ความเสี่ยงให้ได้นะครับบางอย่างที่มันที่มันเหมือนกับมี เราไม่เข้าใจมันจริงๆอ่ะอย่าทำช่วงนี้นะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะไม่ค่อยดีอะไรกับกับการที่จะไปทำสิ่งที่เราไม่เข้าใจนอกจากมันเป็นการทดลองเท่านั้นนะหมายถึงว่าเป็นการ test concept นะฮะ แล้วก็โยกทรัพยากรมาลงทุนเพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันนะครับยกตัวอย่างเช่นลงทุนกับ อาร์ แอนด์ ดี นะฮะ พวกนี้นะฮะตอนนี้มันเป็นเวลาที่ธุรกิจเนี่ยนอกจากจะต้องจัดการเรื่อง cost จัดการเรื่องความเสี่ยงเนี่ย ยังควรเริ่มลงทุนตั้งแต่วิกฤตเริ่มก่อตัวเพื่อจะได้มีศักยภาพในการไปจัดการกับเรื่องที่กำลังจะ เกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้นะครับธุรกิจที่ออกตัวเร็วกว่าคนอื่นก็ได้เปรียบธุรกิจเนี่ย ผมคิดว่าความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่เจออยู่แล้วนะฮะแล้วก็เราทำอะไรไม่ได้ด้วยนะฮะ คำถามสำคัญกว่าคือธุรกิจจะเติบโตและยั่งยืนบนโลกที่ไม่แน่นอนได้ยังไงก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของมันเข้าใจธรรมชาติปรับตัวได้นะครับประเมินความเสี่ยงได้นะฮะ แล้วก็ต้อง invest ในในเรื่องที่จะทำให้เรามีเหมือนกับแต้มต่อในการไปแข่งขันนะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไม่มีไม่มีน้อยลงนะฮะมีแต่จะมากขึ้นในระยะเวลาที่เรามองเห็นในสักสิบปีข้างหน้าเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องคิดเยอะๆมากๆเลยในการออกแบบองค์กรผมว่ามันกลับมาที่สุดแล้วเนี่ยมันคือการออกแบบองค์กรและวิธีคิดของผู้บริหารมันจะมีอะไรที่ท้าทายกว่าสมัยก่อนเยอะและ status quo ที่เราเคยใช้กันมานานๆเนี่ยอาจจะใช้ไม่ได้แล้วด้วยซ้ำนะครับวิธีคิดเดิมๆเนี่ยเช่นนะเช่นนะสมมติว่าการการดูกำไรรายไตรมาสอย่างเงี้ยนะฮะผมไม่แน่ใจนะว่ามันยังจะเป็นเครื่องมือที่ดีหรือเปล่าหรือว่า เค พี ไอ เดิมๆที่เราเคยใช้มาต่อเออ เค พี ไอ นี่สำคัญมากนะครับเพราะมันคือตัวกำหนดทิศทางอันหนึ่งของบริษัทใช่ไหม เค พี ไอ เดิมๆที่เราเคยใช้มาตลอดเนี่ยมันยังจะ work อยู่เปล่า